ถ้าคุณเล่น Dark Souls 2 คุณเคยเจอพวกเขาไหม จอมเวทมนุษย์ป้าใส่ชุดแดง โอ้ยลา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 หรือพี่เอดิสันแห่งเฟส พวกเขาเป็นใคร พวกเขาเกี่ยวอะไรกันกับโจรที่อยู่บนพื้นที่ Huntsman's Copse พวกเขาคือพวกเดียวกัน Dark Souls Folder episode นี้เราจะมาทำความรู้จักกับประชาชนชาว Forossan อาณาจักรที่เคยคาดว่าเก่าแก่กว่าแดงเล็ก และอยู่มาตั้งแต่รัชสมัยของโอไอรอนคิงแต่พวกเขาล่มสลายเพราะอะไร ทำไมพวกเขาถึงกลายมาเป็นพวกทหารรับจ้างอยู่ในสภาพแบบนี้ มาฟังข้อสังเกตของผมและนำเสนอหลักฐานใหม่ๆให้พวกคุณได้รับทราบกันใน Dark Souls Folder หลังจากที่เราคลายคำสาปผู้หญิงที่กลายเป็นหินนั้น เราจะเข้ามาในพื้นที่ป่าเชดวูด ในที่แห่งนี้เราจะได้เจอกับพวก monster กลุ่มแรกเลย เป็นคนติดเชื้อ พวกนี้คือกอบบินครับ แต่ว่าก็ว่าเถอะครับ จริงๆจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ที่เกิดจากการถูกสารพิษอะไรพวกนี้เข้าไปมากกว่าทำให้พวกเขามีสภาพเป็นแบบนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่าอาณาจักรฟอร์ซา ก็คือซากปรักหักพังที่เราได้เห็นกันในตลอดพื้นที่ของป่าเชดวูดนี่แหละครับผม รวมถึงบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่ Huntsman's Copse ด้วยเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ทำไมพวกเขาแหลกสลายกันแบบนี้ ทำไมถึงมีทหารจำนวนไม่น้อยเลยที่ถูกสาปให้กลายเป็นหิน มาฟังที่ไปที่มากันครับ ย้อนกลับไปในอดีตการ ในรัชสมัยที่โอไอรอนคิงยังทรงเรืองอำนาจในรัชสมัยที่โอไอรอนคิงได้ทำการค้าขายกับอาณาจักรเฮดิสและอาณาจักรตะวันออกไกล มีอาณาจักรหนึ่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าอันเขียวชอุ่มและมีหมอกที่ลงตลอดทั้งปี อาณาจักรนี้ใช้ชื่อว่าฟอรซา เราไม่ทราบว่าพวกเขามาจากไหน อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมาได้ยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือว่าอาณาจักรของเขานั้นทอดตัวยาวเป็นแนวขวาง ตั้งแต่พื้นที่อาณาจักรแดงเลคคาสเซิลที่เราได้เห็นมาจรดจนถึงฝั่งของ Huntsman's Copse ซึ่งจบด้วยหุบเขา Undead Purgatory นี่แหละคือพื้นที่ที่ฟอรซาเดิมเคยครอบครองเอาไว้ อาณาจักรทั้ง 3 เฮดิส โอไอรอนคิง และฟอรซาได้ทำการค้าขายกันและอยู่ร่วมกันมาจวบจนกระทั่งวันหนึ่งโอไอรอนคิงได้สร้างเบรมทาวเวอร์หอคอยที่สามารถสูบลาวาจำนวนมหาศาลและส่งมาทางท่อเวทมนต์มายังอาณาจักรโอคิงดอมของพระองค์ เหล็กจำนวนมหาศาลที่อยู่ในสินแร่ลาวาถูกนำมาแปรรูปและทำเป็นเหล็กคุณภาพดีจำนวนไม่น้อยนำส่งออกไปเพื่อค้าขายแก่อาณาจักรเฮดิสและอาณาจักรที่อยู่ไกลโพ้นทะเลออกไป นั่นทำให้ Forossan ซึ่งเดิมทีนั่นเป็นผู้ครอบครองเหมืองไบรเนสโตนและเหมืองถ่านหินนั้นขาดดุลการค้า เพราะ Old Iron King ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อถ่านหินมาเพื่อเผาเหล็กอีกต่อไป พระองค์มีลาวาเป็นของตัวเองนั่นก็มากพอแล้วที่จะสามารถหลอมเหล็กและถลุงเหล็กของด้วยตัวพระองค์เอง Forossan ขาดดุลการค้าจึงทำให้มีความไม่พอใจทั้งสองอาณาจักร แต่อย่างไรก็ตามผู้ที่ควบคุมเส้นทางการค้าไปมาหาสู่กันระหว่างอาณาจักร Old Iron King และเฮดิสก็คือ Forossan เองเนี่ยแหละ Forossan พยายามเรียกร้องที่จะขอพื้นที่ดุลการค้า แต่แน่นอนครับว่านิสัยของ Old Iron King ก็ย่อมไม่อยากจะเสียผลประโยชน์อะไรอยู่แล้ว เลยทำให้ Forossan ปล่อยปละละเลยให้มีกองโจรออกปล้นสะดมในพื้นที่บริเวณนั้น ซึ่งในปัจจุบันเราเรียกกันว่า Huntsman's Copse พวกเขาคือโจรที่จะฆ่าทุกคนเพื่อเอาทรัพย์สินเพื่อความสนุกสนาน หรือแม้แต่คำสั่งของอาณาจักร Forossan เองก็ตาม อาณาจักร Forossan นั้นนำโดยควีน Mytha เราอาจจะสงสัยในรูปลักษณ์ของนาง นางนั้นว่ากันว่าเดิมทีเป็นหญิงที่มีชายางดงาม แต่ว่านางลุ่มหลงในอำนาจเวทมนต์มืด และนางต้องการที่จะมีความสวยเป็นนิรันดร์ การขุดเหมืองถ่านหินนั้นทำให้พวกเขาไปขุดพบกับบ่อพิษ พิษเหล่านั้นได้พุ่งขึ้นมาจากชั้นเปลือกโลกกลืนกินพื้นที่เกือบทั้งหมดของถ่านหินยิ่งทำให้อาณาจักร Forossan นั้นตกต่ำลงไปอีก แต่องค์ราชินีหาสนไม่ นางสนแค่ว่าพิษนี้นั้นสามารถทำให้นางนั้นกระชุ่มกระชวยและมีผิวพรรณที่เงางามอยู่เสมอ จากการวิจัยและความใช้อย่างไม่ยั้งคิดของสารพิษทำให้นางเริ่มมีรูปร่างกายมาเป็นงูครึ่งตัวอย่างที่เห็น ทุกอย่างมาถึงจุดแตกหักเมื่อ Old Iron King เริ่มทนไม่ไหวแล้วจากการปล้นสะดมในพื้นที่ระหว่างการค้า Old Iron King จึงได้จัดทัพเต็มอัตราศึกซึ่งนำโดยพวกซามูไรเกราะเหล็กดำที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดี บุกเข้ามาเพื่อที่จะกวาดล้างอาณาจักร Forossan ให้สิ้นซากควีน Mytha ได้นำกองกำลังของชาว Forossan เข้าต่อสู้ ซึ่งได้แก่ Lion Clan Man นอกจากนี้ผู้หญิงของอาณาจักร Forossan นั้นก็ยังเป็น pyromancy หรือจอมเวทไฟ พวกนางนั้นเก่งฉกาจในการใช้เวทมนต์ไฟที่หลากหลายและรุนแรง ตลอดจนนางยังมีอาวุธเด็ด นั่นก็คือ Covetous Demon ปีศาจจอมเขมือบ ซึ่งเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนผู้ชายหนึ่งคนให้กลายร่างมาเป็นสัตว์อสูรอัปลักษณ์ที่ใหญ่ขนาดนี้ สัตว์อสูรตัวนี้ ฟังคำสั่งเพียงแค่ Mytha มันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่เว้นแม้แต่ทหารที่มีเกราะเหล็กอยู่ทั้งตัวที่ถูกย่อยสลายในท้องทั้งเป็น การต่อสู้นั้นดำเนินต่อไป จนในที่สุดความพ่ายแพ้ก็ตกอยู่ในเงื้อมือของ อาณาจักรฟอรซา เวนจา ทหารเอกของ Mytha ถูกสังหารด้วยการตัดหัว ร่างของเขาถูกสาปให้กลายเป็น Hollow แล้วออกไล่ฆ่าทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวตามความประสงค์เดิมของมัน มีเพียงศีรษะของเวจาที่ได้ตกมาอยู่ในพื้นที่ส่วนลึกที่สุดของป่าเชดวูด นั่นทำให้เราได้ทราบเรื่องราวถึงข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขานั้นพ่ายแพ้ให้แก่บางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น หลังจากที่ควีน Mytha ถูกตัดหัวโดย Old Iron King แต่นางก็ไม่ได้ตาย เพราะว่าด้วยเวทมนต์ดำแบบเดียวกันกับที่เรจานั้นโดน Old Iron King ก็ไม่รู้จะพูดยังไง จึงได้ตัดสินใจสร้าง Undead Purgatory ขึ้นมา เพื่อเป็นการสั่งสอนนางและคนของนางทั้งหมดว่า ถ้าหากว่ายังกล้าแหยมกับพวก Old Iron King อีก ทุกคนที่ถูกจับได้จะถูกส่งไปยังทัณฑสถานแห่งนี้ ถูกทรมานจนชั่วกัปชั่วกัลป์ แม้จะกลายเป็น Hollow ก็ยังถูกทรมานซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวของวิญญาณ Mytha นั้นไม่มีทางเลือกมากนัก นอกจากถูกคุมขังไว้อยู่ใน Earthen Peak พื้นที่กังหันลมซึ่งเป็นพื้นที่อดีตของฟอรซาซึ่งเป็นอดีตปราสาทของอาณาจักรฟอรซาเอง ส่วนพวกทหารที่แตกทัพที่พยายามเอาตัวรอดหนีออกมาได้นั้น ส่วนใหญ่คนที่มีฝีมืออย่างเช่นพวก Lion Clan Man และ Lion Clan เพอรามาซีพวกนี้ก็จะกลายเป็นทหารรับจ้าง แล้วพวกเขาก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ในฐานะทหารรับจ้าง ส่วนประชาชนที่เหลือก็ไม่มีทางเลือก ถ้าหากว่าไม่กลายเป็นนักโทษของ Old Iron King ที่จับมาทรมานแบบไม่เลือกหน้า ก็ต้องยอมมาอยู่กับพวกเดียวกันกับโจรเพื่อเอาชีวิตรอด กาลเวลาได้ผ่านล่วงเลยไป จนกระทั่งเข้าสู่รัชสมัยของแดงเลก อาณาจักรแดงเลกซึ่งนำโดยคิงเวนดิกแล้วก็ควีนนาชันดาได้ตั้งใจที่จะขยายพื้นที่อาณาเขตของอาณาจักรแดงเลกเข้ามายังลึกในส่วนหนึ่งของป่าเชดวูดโดยผู้ที่ร่ายคำสาปทำให้พวก Lion Clan Man เนี่ยกลายเป็นหินก็คือนาชันดราเองนี่แหละ เพื่อเป็นการข่มขู่ให้พวก Lion Clan Man นั้นถอยออกไปจากในพื้นที่ หลังจากนั้นเมื่อเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ นาชันดราคิงเวนดิกและลอร์ดเอลเดียก็เริ่มสร้างสิ่งต่างๆอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ ซึ่งได้แก่แมนชั่นของอาราเดีย ปราสาทแรงเล็กอย่างในปัจจุบัน ตลอดจนการเข้าไปยึดครองเหมืองซูโดล่าด้วย ท้ายที่สุดแล้วนั้น อาณาจักรฟอรซาก็ไม่ต่างอะไรกับเรื่องเล่า เพราะข้อมูลที่ผมได้นำมานำเสนอแก่คุณผู้ชมณตอนนี้ มีเพียงข้อมูลที่อยู่ใน description ของไอเทมและอาวุธเท่านั้น ไม่มีคำบอกเล่าใดของ NPC ที่กล่าวถึงชื่ออาณาจักรนี้อีกเลย ครับนี่ก็คือข้อมูลของอาณาจักรฟอราซาอาณาจักรที่ถูกหลงลืมเพราะพ่ายแพ้ในสงครามแต่หลักฐานทางโบราณวัตถุยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันต่อไปเรามาดูกันครับว่าพวกเขามีใครกันบ้างที่ยังมีชีวิตอยู่และพวกเขาทำอะไรกันบ้างเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก็คือ Lion Clan Lion Clan หรือที่เรียกกันว่า Forossan Soldier พวกเขาคือทหารที่เคยรับใช้อาณาจักรฟอราซาถ้าหากเป็นผู้ชายจะมีร่างกายใหญ่กำยำมีผมหนาเหมือนกับสิงโตจึงได้ถูกขนานนามว่ากองทัพสิงโตพวกเขานั้นสามารถใช้เวทมนต์ดำได้หรือแม้กระทั่งสาปแช่งในขณะที่ผู้หญิงนั้นจะกลายเป็น pyromancy หญิงซึ่งนางสามารถร่ายเวทมนต์ไฟได้มากกว่า 5 แบบซะด้วยซ้ำไป ในปัจจุบันพวกเขานั้นมีหน้าที่ในการเฝ้าพื้นที่ของป่าเชดวูดตลอดจนเฝ้าพื้นที่อย่าง Harvest Land Lion Clan Man นั้นเดิมในอดีตนั้นเขามีผมสีทองสลวยอย่างที่สิงโตเป็นแต่ในปัจจุบันนี้พวกเขาซะส่วนใหญ่กลายเป็น Hollow จึงมีสภาพอย่างที่พวกเราเห็นกลุ่มต่อมากลุ่มที่ 2 คือกลุ่ม Bandit พวกนี้ก็คือเป็นกลุ่มโจรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เป็นการเฉพาะของเหมืองซูโดล่าและในพื้นที่ของ Huntsman's Copse พวกเขาจะต้องใช้ชีวิตอย่างกระเสือกกระสนหลบๆซ่อนๆไม่ให้ถูกผู้คุมที่มาจาก Undead Purgatory จับตัวไปหรือแม้แต่ถูกพวก Undead Skeleton Lord นั้นจับตัวไปเพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นมนุษย์โครงกระดูกเช่นกันพวกเขานั้นมีทักษะในการต่อสู้ที่เก่งฉกาจซึ่งไม่แปลกเพราะพวกเขานั้นก็คืออดีตทหารของอาณาจักรฟอรัสซานั่นแหละพวกเขานั้นสามารถใช้ได้ตั้งแต่ธนูตลอดจนมีดสั้นและรวมไปถึงวิธีการลอบสังหารโดยที่เหยื่อไม่รู้ตัวในปัจจุบันพวกเขามีชีวิตอยู่ก็เพื่อปล้นเท่านั้นและมีชีวิตอยู่ต่อๆไปนั่นเป็นเพียงความปรารถนาเดียวที่ทำให้พวกเขายังกลายเป็น Hollow และไม่สูญสลายกลายเป็นซากศพต่อมาเป็น NPC แฟนๆของพวกเราและทุกคนขนานนามเขาว่าเป็นที่รักของทุกๆคนนั่นก็คือเวนจาฮีโร่เขานั่นคืออดีตทหารของฟอรซาฮีโร่เลยก็ว่าได้เขานั้นมีร่างกายที่กำยำสูงใหญ่ใช้ดาบคู่เป็นอาวุธเหมือนกับเวทคำสาปที่พวกฟอรซาได้รับทำให้เวนจานั้นไม่ตายจากการที่ถูกตัดคอออกไปแต่ร่างที่เป็น Hollow นั้นยังสามารถเคลื่อนไหวหรือว่าต่อสู้ได้อยู่ณตอนนี้เองเมื่อตัดขาดออกจากหัวออกไปนั้นทำให้แม้แต่หัวของเวนจานั้นก็ไม่สามารถที่จะสั่งส่วนที่เป็นส่วนของร่างได้แต่เขาก็ขอบคุณเราที่เราอุตส่าห์ไปจัดการธุระนี้ให้เพราะเขาเองก็เป็นห่วงอย่างเหมือนกันว่าร่างที่ไม่สามารถควบคุมได้ของเขานั้นจะไปทำร้ายใครเข้าหรือเปล่าซึ่งก็แน่นอนครับว่าคนที่ไม่รู้อีหนูอีเหน่ก็โดนฟันตายคาคมดาบนี้ไปแล้วไม่รู้กี่คนต่อกี่คนเขานั้นเล่าให้กับพวกเราฟังว่าในอดีตนั้นเขานั้นก็คือสู้เพื่ออาณาจักรที่เขาปกป้องนั่นก็คือฟอรัสซานี่แหละแต่ในท้ายที่สุดคือแม้แต่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครกันแน่ที่เป็นคนตัดหัวเขาและทำให้เขามาอยู่ในสภาพอย่างนี้แต่เขาก็ค่อนข้างพึงพอใจที่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้พักจากการที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือเพชฌฆาตสังหารในช่วงชีวิตที่ผ่านมาของเขา ต่อมาจะเป็นข้อมูลของบอสกันบ้างแล้วครับ ในบอสที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรฟอร์ซาก็จะมีอยู่ 2 ตัว ตัวแรกก็คือปีศาจจอมเขมือบ Covetous Demon เป็นปีศาจร่างยักษ์ที่เกิดขึ้นจากการกินศพจำนวนนับไม่น้อย กินจนกระทั่งตัวของมันมีขนาดใหญ่อย่างที่เห็น ไม่มั่นใจว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่ตัว แต่เชื่อว่าในอดีตน่าจะมีมากกว่า 1 ตัวแน่ๆ เพราะอะไร เพราะว่าพวกนี้ถูกใช้เป็นเหมือนกับรถถังในการต่อสู้กับพวกอโลเน่ไนท์อย่างไรก็ตามในเกม Dark Souls 2 เราจะได้เจอเขาเพียงแค่ตัวเดียวอยู่ในใต้พื้นที่ของ Earthen Peak เพียงเท่านั้น คำถามคือเวทมนต์อะไรที่ทำให้มีรูปร่างมาเป็นอย่างนี้ ยังไม่สามารถหาคำตอบได้เช่นกัน แต่ดูจากการที่ Mytha Queen นั้นสามารถที่จะสาปให้ตัวเองกลายเป็นร่างงูครึ่งตัวแบบนี้ได้ แถมยังถูกตัดหัวแล้วไม่ตายอีกเนี่ย ก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกันว่าน่าจะเป็นเวทมนต์มืดที่เราไม่รู้จักกัน หรือแม้แต่โอไอรอนคิงก็ไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่ามันคือเวทมนต์อะไร ต่อมาเลยคือ Mytha Queen Mytha Queen นั้นก็คือนางงูเกงกองนี่แหละที่เราเห็น นางนั้นมีความสามารถและมีทักษะในการต่อสู้ จุดที่น่าสนใจของนางก็คือ ถ้าหากว่าเราไม่หยุดการทำงานของ Earth Peak ซะก่อน จะเป็นบ่อลาวาและทำให้เราต้องสู้กับนางอย่างยากลำบาก นางนั้นจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้จากการที่ได้รับสารพิษเข้าไปสะสมในร่างกายเป็นจำนวนมาก นั่นแสดงให้เห็นว่านางนั้นเดิมทีไม่ได้มีร่างกายเป็นแบบนี้ แต่นางนั้นได้รับสารพิษเข้ามาเป็นจำนวนมากจนมีรูปร่างเป็นแบบนี้ต่างหาก นางนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ศาสตร์มืด นั่นรวมไปถึงการสร้างเมนิคิดขึ้นมาหรือหุ่นกระบอก หุ่นกระบอกเมนิคิดนั้นเป็นหุ่นกระบอกที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยการนำเศษเสี้ยวของวิญญาณเนี่ยใส่เข้าไปในเสื้อเกราะแล้วทำให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้ตามที่เจ้าของเป็นคนร่ายคำถามคือใครเป็นคนสร้างเมนิคิดพวกนี้ขึ้นมา ก็น่าจะมีอยู่แค่คนเดียวแหละครับ ก็คือ Mytha Queen นี่แหละน่าจะเป็นคนทำ เพราะว่านอกนั้นก็คือจะเป็นลูกน้องระดับกีๆอย่าง Lion Clan Pyromancy เนี่ย ซึ่งพวกนางก็เชี่ยวชาญในการใช้เวทมนต์ไฟ แต่ไม่น่าจะเก่งกาจถึงขนาดที่จะสร้างเมนิคิดจำนวนมากเพื่อเอามาเฝ้าฐานเหล่านี้ เมนิคิดเหล่านี้เก่งมากในเรื่องของการเคลื่อนไหว การต่อสู้รวมไปถึงการโจมตีที่รวดเร็ว นั่นแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าวิญญาณที่ถูกฝังเข้าไปนั้นเป็นวิญญาณของใคร แต่เป็นเรื่องของความสามารถในการสร้างรูปร่าง และการใช้เสื้อเกราะของเมนิคิดต่างหากที่ทำให้เมนิคิดนั้นเป็นศัตรูที่ร้ายฉกาจแล้วว่ากันว่าเมนิคิดตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากวิทยาการโบราณ ซึ่งมีเพียงแค่ Mytha Queen เท่านั้นที่รู้ โอไอรอนคิงหลังจากที่เอาชนะอาณาจักรฟอร์ซาได้แล้วนั้น เวทมนต์และวิทยาการเกือบทุกอย่างก็ตกไปอยู่ในมือของโอไอรอนคิง ครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับอาณาจักร Forossan นะครับผมในคลิปนี้นะเท่าที่ข้อมูลในเกมมีให้นะครับนะ จากที่เห็นนะครับผมว่ามันก็เป็นการรวบรวมข้อมูลที่ยากพอสมควรเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ใน description item หมดเลยแล้วนึกออกใช่ไหมคุณผู้ชมก็คือว่ามันอยู่กันคนละที่คนละทางอะครับเลยทำให้มันยากต่อการที่จะเชื่อมโยงเหมือนกันนะครับแต่ก็มีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงกันได้ในท้ายที่สุดนะครับว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกันเนาะอ๋อผมลืมบอกไปครับว่าเมืองซูโดล่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ถูกยึดครองโดยอาณาจักรแดงเล็กในภายหลังนั่นแหละครับแล้วก็มีการสั่งปิดประตูนะครับโดยน่าจะเป็นควีนนาชันด้าแหละครับที่ไปสาปจอมเวทหญิงให้อยู่ในสภาพเป็นหินอยู่ที่ประตูเพื่อไม่ให้มีใครเนี่ยเข้าไปยังในพื้นที่ของแดงเล็กคาสเซิลแล้วก็พื้นที่ของอาราเดียเมนชั่นได้นั่นเองในขณะเดียวกันเนี่ยตรงทางที่จะไป Huntsman's Copse เนี่ยก็ถูกปิดตายโดยเวทมนต์โบราณนะครับผมของอาณาจักรเฮดิสนั่นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ชัดเจนอีกเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วอาณาจักรเฮดิสเองเนี่ยก็เคยเป็นส่วนหนึ่งในการค้าขายกับอาณาจักรทั้งสองอาณาจักรนี้แต่ก็มีการปิดประตูนี้ไปนะครับเพื่อไม่ให้มีการสัญจรไปมาซึ่งอาจจะเป็นต้องการที่จะไม่ให้มีนักโทษที่มาจาก Huntsman's Copse สามารถหลุดรอดมาได้ยังพื้นที่ของหมู่บ้านมาโจราหรือแม้กระทั่งเข้ามายังอาณาจักรเฮดิสได้นั่นเองครับแล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะครับกับ Dark Souls Folder ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใน episode ต่อไปครับผมสวัสดีครับ